สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star มาเจอกับคุซานาฮินะ ฮะ วันนี้แหละครับ วันนี้ผมมีแบบว่าคอนเทนต์นะ เกี่ยวกับ เรามานั่งรวมนะ นั่งรวมเกี่ยวกับ memory ที่ใช้ทั้งหมดนะ จากเลเวล 90 หรือเป็นที่ 5 ดาวสีทองพวกเนี้ย จากเลเวล 90 จากเลเวล 90 นะมาปลุกเป็น 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ 5 ดาวนะ แล้วก็ปลุกเป็นกรอบ EX นะ ว่าทั้งหมดเราใช้ memory นะ ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ ต่อ 1 ตัวละครนะ อันนี้ก็เข้าใจกันนะ อันนี้ผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าไม่นับรวมพวก EX ตั้งแต่กำเนิดนะ หมายถึงพวกดิวจิน หรือพวก ริว หรือว่าพวกอาคุมะพวกนี้ไม่นับรวมนะ เพราะว่าเขาเป็นกรอบแดงมาแต่กำเนิดนะ คือว่ามาปุ๊บก็กรอบแดงปั๊บอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่นับรวมนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อยากสงสัยก็ ไปทำเลยครับ ไป อันนี้ถ้าเพื่อนๆถามว่าเอาพี่ทำไมพี่ไม่ผูกเป็นเลเวล 90อ่ะ หรือทำไมไม่รันติเบกอ่ะ อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะผมจะเก็บไว้สำหรับทำวิกนะ กิจกรรมวิกอ่ะ ผมรอมัน rerun ก่อน ผมทำเสร็จก่อนแล้วผมก็มาทำใหม่ตัวนี้นะอีกทีนึงโดยผมไม่รีบนะ <laughs> กิจกรรมอีกนาน มาถึงเรื่องของเราเลยนะ ตรงเนี้ยคือเลเวล 1อ่ะ มันจะใช้ 1 ชิ้นใช่ไหม อันนี้เพื่อนๆรู้กันนะ แล้วก็เลเวล 2อ่ะ มันจะใช้ 1 ชิ้นเหมือนกันใช่ไหม เลเวล 2 ดาว 2 ดาวได้ 1 ชิ้น 1 ดาวได้ 1 ชิ้น 3 ดาวได้ 1 ชิ้น อันนี้เข้าใจนะ ทวนใหม่ผมพาไปทำใหม่ คือว่า 1 ดาวม่วงใช้ 1 memory 2 ดาวม่วง ใช้ 1 memory 3 ดาวม่วง ใช้ 1 memory แต่พอเราขึ้นเป็นเลเวล 4 นะ หรือ 4 ดาวอ่ะ ผมขอบอกว่า 4 ดาวนะ ขึ้นเป็น 4 ดาวอ่ะ มันจะใช้ 2 memory และพอเราได้ 5 ดาวอ่ะ มันต้องใช้ 2 memory ฮะ ใช่ไหม อันนี้ก็รวมมันทั้งหมดที่ต้องใช้อ่ะ ก็คือ เป็น 7 ชิ้นใช่ไหม 7 ชิ้น แต่เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆอย่าลืมนะ ถ้าจะขึ้นกรอบแดงอ่ะ มันมีต้องทำตรงนี้ก่อนนะ ผมจะพาไป เรามาที่จุดแลกเปลี่ยนนะ ก็ยกระดับ ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆต้องการขึ้นกรอบแดงอ่ะ ก่อนจากถึงขั้น5ดาวปลุกเป็น EX อ่ะ คือมันต้องได้3 memory นะเนี่ย3 memory 3ชิ้นอ่ะเพื่อพาเขาไปปั้นกรอบแดง ไปขึ้นกรอบแดงนะเพื่อจะมาทำเป็นกิจกรรมจัดส่งนะตรงเนี้ย จัดส่งตรงเนี้ย ฮะ เพราะถ้าว่าเราไม่ขึ้นกรอบแดง เราก็ไม่สามารถเล่นกิจกรรมจัดส่งได้นะ เราก็ไม่สามารถปลุกเป็นยังไงอ่ะ ปลุกเป็นEX ได้อ่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะ SS เหมือนกันก็น้องเนี่ยอลิซาเบธเนี่ยคือมันมีกิจกรรมแจกใช่ไหม เป็นกรอบแดงอ่ะแต่ว่า ยังไงอ่ะ คืออลิสาเขาอ่ะ เขามาด้วยกำเนิดไม่ได้เป็นกรอบแดงอ่ะเหมือนกับ คุซาฮินะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องเอา memory 3ชิ้นนะ ไปแลกเปลี่ยนเป็นยกระดับ พูดง่ายๆ แต่ถ้ารวมๆไปรวมๆมา แต่ถ้ารวมๆไปรวมๆมา เพื่อนๆต้องมี memory ของเขาที่ต้องใช้อ่ะ10ชิ้นนะ <laughs> 10ชิ้นจริงๆ10ชิ้น ก็คิดดูอ่ะ1ดาว1ชิ้น2ดาว1ชิ้น3ดาว1ชิ้น4ดาว2ชิ้น5ดาว2ชิ้น แล้วก็ขึ้นกรอบแดงอีกขึ้นกรอบแดง EX อีกเป็น3ชิ้น รวมทั้งหมด10ชิ้นอ่ะต่อ1ตัว เอาดิ ไม่ใช่น้อยๆนะ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าจะแลกไอ้เนี่ยดอกลัคกี้เนี่ยภายใน13วันอ่ะ จัดหนักจัดเต็มอ่ะเพื่อนๆต้องจิ้มไม่ได้30ครั้งนะ <laughs> จิ้มดอกเนี่ยได้30ครั้งนะ จิ้มปิ้งจิ้มปิ้งอ่ะ30ครั้งนะ แล้วก็ไม่นับการ์ดนะ การ์ดมันใช้2ใช่ไหม มันสร้างได้2ใบเท่ากับ4เพื่อนๆต้องจิ้มดอก lucky อ่ะในกิจกรรมเนี่ยถ้าจะ perfect อ่ะ ต้องจิ้มทั้งหมด34ชิ้นอ่ะ <laughs> รับรองว่าจิ้มมันตาฉีกตาแฉกแน่นอนครับรับรอง ก็ประมาณนี้นะที่ผมมาคำนวณไว้ให้ดูอ่ะ ผมมีภาพประกอบให้เข้าใจง่ายแน่นอนครับไม่ต้องกลัวผมอาจจะพูดก็จะยากนะแต่ผมมีภาพประกอบให้เข้าใจง่าย เดี๋ยวเผื่อใครยังเข้าใจยากนะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะพยายาม แปะ แล้วก็เขียนคำบรรยายไว้ที่ช่องชุมชนนะ ให้เข้าใจรายละเอียดกันพร้อมๆกันเผื่อมือใหม่ไม่เข้าใจการระบบ Awake นะ พูดง่ายๆตรงๆเผื่อมือใหม่ไม่เข้าใจระบบ Awake ว่าเฮ้ยอัพไปอัพไปขึ้นดาวไปมันใช้เท่าไหร่วะทั้งหมด ประมาณนี้นะ ครับคลิปนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ ก็เช่นเคยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย